บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เงื่อนไขใหม่การใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของเฟสที่สาม และก็แนวทางในการผ่อนปลนมีการทบทวนในการใช้จ่ายเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนทั้งร้านค้าแล้วก็ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายด้วย หลายคนอยากรู้ว่าจะได้เป็นเงินสดหรือไม่แลกเป็นเงินสดได้หรือเปล่า รวมไปถึงพี่น้องประชาชนอยากรู้ว่าการใช้จ่ายครั้งแรกหรือว่าการใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามจะใช้จ่ายแบบไหนใช้จ่ายเฉพาะในเขตอำเภอที่ตัวเองลงทะเบียนไว้หรือว่าสามารถใช้จ่ายได้ทั่วประเทศวันนี้มีคำตอบชัดเจนค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะจากทางกระทรวงการคลังและยืนยันชัดเจนจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้ก่อนที่จะไปติดตามความคืบหน้าสำหรับการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทชัดเจนจากคุณเผ่าภูมิเดี๋ยวเราไปติดตามก่อนเลยค่ะ
มันเป็นกระบวนการที่มันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่นะนึกออกไหมมันเป็นเม็ดเงินที่เอาเงินจากคนที่ เป็นเงินของรัฐแหละแต่จริงๆมันเป็นเงินจาก คือภาคส่วนที่ไม่ได้ไม่เป็นคนที่มีรายได้สูงเอาเงินมาใส่ให้คนที่มีรายได้น้อย ใช่ไหมเพราะเรามีเกณฑ์ในการตัดห้าแสนตัดเงินฝากตัดรายได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่าเราใส่เงินเม็ดเงินจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปให้คนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมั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 นเพิ่มเรื่องของ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มในเรื่องของการ ฐานะของเขาซึ่งนั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการยืนยันเดินหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะพร้อมกับปรับเงื่อนไขให้ยืดหยุ่นมากขึ้นโดยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุนะคะว่าตอนนี้คณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอยู่ระหว่างการพิจารณาในการผ่อนปลนทั้งร้านค้าแล้วก็ภาคประชาชนให้สามารถใช้จ่ายวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นจากเดิมกำหนดให้ร้านค้าถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไปและปัจจุบันนะคะร้านค้าสามารถถอนเงินสดได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นส่วนเงื่อนไขค่ะคุณผู้ชมมาดูนะคะในการผ่อนปลนในส่วนของร้านค้ามีการปรับเกณฑ์ในการถอนเงินใช้จ่ายให้ง่ายขึ้นจากเดิมนะคะต้องรอให้ใช้จ่ายในรอบที่สองค่ะคุณผู้ชมในส่วนของการใช้จ่ายก็สามารถขึ้นเงินสดได้เลยสำหรับร้านค้าแล้วก็มีการขยายขอบเขตร้านค้าที่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นอกเหนือจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีด้วยก็เพื่ออำนวยความสะดวกสบายเพิ่มความคล่องตัวนะคะในการนำเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปใช้สำหรับเงื่อนไขในการผ่อนปลนร้านค้า ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในการปรับเปลี่ยนผ่อนปลนในเรื่องของพี่น้องประชาชนกลุ่มบุคคลทั่วไปที่ใช้สิทธิ์กันบ้างนะคะหนึ่งก็คือจะมีการปรับระบบในการใช้งานน่ะสะดวกสบายมากขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สาม สองก็คือยังคงเป็นแนวทางในการใช้จ่ายผ่านระบบ ดิจิทัลวอลเล็ต ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับคนที่จะไปใช้จ่าย ดิจิทัลวอลเล็ต ที่ไม่ใช่ส่วนของร้านค้าแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกำหนดพื้นที่ในการใช้จ่ายเหมือนเดิมก็คือใช้จ่ายในเขตอำเภอนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมที่เราลงทะเบียนไว้เช่นระดับอำเภอตามทะเบียนบ้านเป็นต้นนะคะแต่ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดค่ะนี้นะคะกำหนดการสำคัญในการแจกเงินก็จะแจกในช่วงไตรมาสที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะกำหนดการสำคัญในการแจกเงินที่หลายคนอยากรู้นะคะจ่ายเงินในช่วงไตรมาสที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนค่ะมีโอกาสจ่ายเงินเร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิมที่กำหนดไว้แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะคะแล้วก็มีระบบรองรับทั้งธนาคารพาณิชย์และก็นอนแบงก์ด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนคุณสมบัติยังคงเป็นเกณฑ์เดิมค่ะตามที่ลงทะเบียนไว้เลยอายุ สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีเงินฝากรวมกันแล้วณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะไม่ถูกระงับสิทธิ์ในการถูกเรียกเงินคืนจากทางภาครัฐนะคะค่ะคุณผู้ชมกระทรวงการคลังก็เปิดเผยในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามออกมาแล้วเล็งที่จะมีการประกาศเงื่อนไขในการใช้จ่ายใหม่แล้วก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมีการทบทวนให้ถอนเงินสดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ